สวัสดีค่ะ พี่ศรีรัตน์นะเพื่อน อ่ะมาค่ะวันนี้นะ พี่ศรีรัตน์จะพาเพื่อนๆเนาะ มานะทำปุ๋ยหมักชีวภาพนะคะ วันนี้นะพี่ศรีรัตน์จะ ทำน้ำหมัก นะเปลือกส้ม เอาไว้ไล่แมลงนะเพื่อนๆเอาไว้ไล่แมลง นะ เพราะว่า ผลไม้ที่มีรสเปรี้ยวนะคะเพื่อนๆนะผลไม้ที่มีรสเปรี้ยวรสฝาดรสขม นะคะ นะพวกนี้ เขาจะมีน้ำมันนะที่เปลือกของผลไม้เนี่ยนะคะมันจะมี ฤทธิ์นะในการ กำจัดนะหรือว่าขับไล่แมลงนะพวก เพลี้ย นะคะ นะพวก หนอน นะพวกเพลี้ยพวกหนอนหนอนผีเสื้ออะไรพวกนี้นะคะเพื่อนๆเนาะ นะใช้ได้นะคะแล้วก็ ผลไม้เนี่ยนะคะก็คือเวลาที่เราเอามาหมักเนี่ยนะคะมันก็ มี ธาตุนะมีธาตุสารอาหาร ที่จะไปช่วยทำให้ผักเจริญเติบโตงอกงามได้ด้วยนะเพื่อนๆนะเพราะว่าเขามีเอ่อเขาเรียกอะไรน้ำตาลนะน้ำตาลซูโครสเนาะผลไม้อะ มันก็จะ ไปช่วยในการเร่งการเจริญเติบโตนะของต้นไม้ได้ นะแต่วันนี้พี่ศิระจะใช้เนี่ยก็คือเปลือกส้ม พอดีพี่ศิระคั้นน้ำส้มออกไปเนาะ ก็เลยเออเสียดายนะก็เลยจะเอามาทำเนาะ รู้สึกว่าจะ ก่อนหน้านี้เนาะ ก็ น้องนะเขาก็ได้ทำไปแล้วก่อนหน้านี้นะคะไอ้เรื่องของการหมักเปลือกส้มเนี่ย แต่ว่าวันนี้พี่ศิระจะทำอีกสูตรหนึ่ง นะให้เพื่อนๆดูสำหรับคนที่ นะอยู่ต่างประเทศนะอาจจะ วัสดุอุปกรณ์อะไรพวกนี้มันก็อาจจะ หาได้ยากนะในเรื่องของการจะมาทำน้ำหมักอะไรต่างๆนะบางทีมันต้องดัดแปลงนะมันต้องดัดแปลง นะที่จะนำมาใช้เช่นเรื่องของหัวเชื้ออะไรต่างๆนะบางทีมันก็จะหายากนะ วิธีการนะเพื่อนๆการที่เราจะทำให้ พืชผักผลไม้อะไรต่างๆที่เราจะนำมาหมักเนี่ยให้มัน มีเชื้อจุลินทรีย์หรือว่าเกิดเชื้อ จุลินทรีย์ดี นะหรือว่า ทำให้เขาเกิดการย่อยสลาย อันนี้ ไปแบบรวดเร็วนะเกิดการย่อยสลาย นะแล้วก็มีเชื้อจุลินทรีย์ดีเนาะอ่ะ ก็คือมันไม่ได้ยุ่งยากอะไรเนาะเพื่อนๆก็คือว่าน้ำตาลเนี่ยต่างประเทศก็อาจจะมีแต่น้ำตาลทรายขาวเป็นส่วนใหญ่นะที่เราหาได้นะหรือว่าเราใช้ในบ้าน นะก็มีอยู่แล้วก็ไม่เป็นไร สิ่งที่สำคัญนะก็คือตัวนี้ นะแลคโตบาซิลัสเนี่ย นะคะ ก็จะอยู่ในโยเกิร์ต นะอยู่ในโยเกิร์ต นะถ้าบ้านละบ้านเรามันก็จะเป็นพวกยากงยาคูเป็นอ่าเป็นเอ่อเขาเรียกอะไรนมเปรี้ยวอะไรอย่างเงี้ยนะโยเกิร์ตก็มีแต่ว่านมเปรี้ยวบ้านเรามันก็สะดวกหาง่ายราคาก็ไม่ได้แพง นะแต่ถ้าเป็นต่างประเทศนะส่วนใหญ่ เราอาจจะซื้อพวกโยเกิร์ตเอาไว้ในบ้านกันนะก็ใช้โยเกิร์ตได้นะเพราะโยเกิร์ตก็ เหมือนนมเปรี้ยวนั่นแหละนะมันก็มีแลคโตบาซิลลัสเหมือนกันนะคะเนี่ย นะ อันนี้นะวันนี้เนี่ยที่พี่ศิระจะ นำมาใช้นะนำมาทำวันนี้นะก็ไม่ได้เยอะแยะนะเพราะว่าสวนผักพี่ศิระไม่ได้ใหญ่โต นะก็ทำไว้เพื่อ ฉีดพ่นแมลงเนาะเพราะว่าเมื่อวานไปส่องดูต้นมะเขือน้อยของพี่นะมันก็มี เจ้า เพลี้ยตัวเขียวๆเนาะมาเกาะ นะตัวน้อยๆนะเริ่มมาเกาะแล้วนะพี่ศิรัตน์ก็เพิ่งไปเห็นเนาะ นะ ก็ตอนนี้ก็ต้องใช้ สูตร น้ำส้มอะไรพวกนี้นะผสมน้อยๆนะฉีดพ่นไปก่อนนะเพราะว่า พอดีพี่ศิรัตน์ไม่ได้เตรียมไว้นะก็เดี๋ยววันนี้จะต้องมาทำไว้นะ จริงๆแล้ว พี่ศิรัตน์มีหัวเชื้อของ เอ่อน้ำน้ำหมักผลไม้อยู่แล้วนะเพื่อนๆนะ ถ้าใครมีอยู่แล้วนะก็เอาหัวเชื้อน้ำหมักผลไม้มาใส่เลย นะไม่กี่วันมันก็เอาไปใช้ได้แล้วนะ แต่ทีนี้พี่ศิรัตน์จะเอามาทำให้เพื่อนๆดูวันนี้นะคะก็คือว่าเอาแบบเริ่มต้นเลยสำหรับคนที่ไม่มีเลยไม่มีหัวเชื้อเลยจะทำแบบไหนนะ อ่าพูดไปเยอะแยะมากมายแล้วนะเดี๋ยว จะทำให้ดูเนาะเพื่อนๆสำหรับคนที่อยู่ต่างประเทศเนาะจะได้เอาไปใช้ได้ง่ายๆ น้ำหมักผลไม้เนี่ยเวลาที่เราทำเนี่ยนะหมักไว้ประมาณสิบห้าวัน ก็จะมีกลิ่นเหมือนกับไวน์เลยนะคะเพื่อนๆนะก็ ไม่เหม็นนะเอาไป ฉีดพ่นได้นะถ้าอยู่ต่างประเทศมันก็ไม่รบกวนชาวบ้านเขาหรอกนะเพราะว่า กลิ่นมัน มันไม่ได้เหม็นแต่ที่สำคัญนะคะก็คือว่าการการหมักอะสำคัญนะคะก็คือว่าวัสดุหรือว่าเชื้อจุลินทรีย์ที่เราจะเอามาหมัก คือถ้าเราใช้จุลินทรีย์จากแลคโตบาซิลลัสมันจะไม่มีกลิ่นเหม็น แต่ว่าถ้าเราใช้ยีสต์นะมาหมักแทน นะยีสต์เนี่ยก็อาจจะใช้ขนมปังใส่ลงไปก้อนหนึ่งเลยก็ได้แล้วก็น้ำตาลน้ำแค่นี้เองนะมันก็ทำให้เกิดเชื้อได้แล้วนะคะแต่ทีนี้มันจะเป็นกลิ่นนะถ้าเป็นยีสต์มันจะมีกลิ่นเหม็น ถ้าเรามาหมักเป็นน้ำนะเพื่อนๆนะ อันนี้พี่จะทำแบบที่ เดี๋ยวถอยก็มานิดนึงนะมองไม่เห็น นะเอาแบบที่ไม่มีกลิ่นนะเพื่อนๆนะ อันนี้ น้ำเนี่ยก็ใส่ลงไปเลยกะเอานะเพื่อนๆนะเพราะว่าพี่ศิรัตน์ใช้วิธีก็คือกะเอา นะเพราะว่าเปลือกส้มเราได้มาก็ไม่ได้เยอะนะคะ พี่ศิรัตน์ก็ เอ่อ ไม่มีสูตรตายตัว นะแต่ไหนแต่ไรมาแล้วนะคะตั้งแต่ <laughs> ทำมาอยู่ที่เมืองไทยก็ไม่เคยมีสูตรตายตัวนะไม่มี นะเนี่ยใส่ลงไป สูตรไม่เคยมีตายตัวนะเพื่อน <laughs> อ่านี่นะคะ โยเกิร์ตของเรา นะนี่ อันนี้พี่ศรีรัตน์จะใส่ลงไปแค่ครึ่งถ้วยนะเพราะว่าเปลือกส้มเราไม่ได้เยอะ อ่านี่ นะก็ประมาณสองช้อนโต๊ะใหญ่ๆ นะคะนี่ คือถ้าเป็นสูตรนี้นะเพื่อนๆนะถ้าเพื่อนๆทำสูตรนี้นะ นอกจากเราจะเอาไปใช้ในการไล่แมลงได้แล้วนะเพื่อนๆหมักไปให้ได้ประมาณสัก ถ้าเราหมักนานหน่อยนะประมาณสักสองเดือนถึงสามเดือนขึ้นไปนะเพื่อนๆอันเนี้ยเพื่อนๆสามารถเอาไปล้าง ห้องนงห้องน้ำได้ด้วยเลยกลิ่นมันจะหอมเลยนะคะเพราะว่าไอตัว ตัวเนี้ยตัว จุลินทรีย์อันเนี้ยนะมันก็ช่วยขจัดพวกคราบเชื้อราเชื้อราคราบโสโครกนะในห้องน้ำได้ด้วยล้างพวก เครื่องสุขภัณฑ์อะไรพวกนี้ก็ได้ด้วยนะ กลิ่นมันจะไม่เหม็นถ้าเราใช้จาก โยเกิร์ต นะ คือตอนนี้เนี่ยพี่ศิรัตน์ก็ต้อง ขออภัยเพื่อนๆนะคะในเรื่องของ background เนาะ background พี่ศิรัตน์ <laughs> เพื่อนๆจะบอกโอ้ยทำสวนในครัวเนาะอ่านะก็ประมาณนี้แหละ นะคะเพราะว่า สวนน้อยพี่ศิรัตน์มันก็ แดดมันออกเพื่อนๆนะเพราะถ้าเราไปทำกลางแดดเนี่ยมันก็สะท้อนแสงอีกนะคะก็เลยต้องทำแบบนี้ให้เพื่อนๆดูเนาะ ตอนเช้ามืดนั่นก็โอ้โหเย็นมากเพื่อนๆหนาวจัดนะไม่ไหว อ่ะ อันนี้น้ำตาลทรายนะเพื่อนๆใส่ลงไปเลยค่ะสองช้อน นะสองช้อนโต๊ะพูนๆเลยเนี่ย ตาลทรายขาว สิ่งที่สำคัญเนาะคือ เอ่อตัวน้ำตาลทรายขาวเนี่ย การย่อยสลายมันจะช้านิดนึงนะคะย่อยสลายช้ากว่าน้ำตาลทรายแดงนะเพื่อนๆนะจากที่พี่ศิรัตน์เคยทำมาแล้วก็ประสบการณ์นะของพี่ศิรัตน์ที่เคย ทำมาเนาะ อ่า ก็ทีนี้พอเรามาใช้กับโยเกิร์ตนะมันก็จะช่วยเร่งนะเป็นเพิ่มกระบวนการในการย่อยสลายมากขึ้น นะเพราะว่าโยเกิร์ตนะมันค่อนข้างเข้มกว่าเข้มข้นกว่าตัว อะไรนะนมเปรี้ยวเนาะนมเปรี้ยวที่เป็น น้ำอ่ะนะคะ มันค่อนข้างเข้มข้นกว่า นะเชื้อมันก็จะเดินไวกว่านะเนี่ย อันนี้ก็ทิ้งไว้ประมาณสิบห้าวันนะเพื่อนเนี่ย สิบห้าวัน นะหรือเดือนหนึ่งหรือมากกว่านั้นก็ได้ก็ได้นะไม่เป็นไรจะมากกว่านั้นก็ได้ อันนี้ทิ้งไว้นะเดี๋ยวพี่ศิระจะมาอัปเดตให้ดูเนาะ นะว่าเชื้อมันเดินไปเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ยจะอัปเดตให้ดูนะ นี่ นะคะ อัตราส่วนเวลาที่เราจะเอาไปใช้นะคะหนึ่งช้อนโต๊ะนะอาจหนึ่งช้อนโต๊ะเนาะเนี่ย หนึ่งช้อนโต๊ะประมาณนี้นะเพื่อนๆนะนี่ นี่ ก็กับน้ำ ผสมกับน้ำเปล่านะประมาณ หนึ่งจุดห้า ลิตรนะเพื่อนๆนะ หนึ่งจุดห้า ลิตรแล้วก็ไปฉีดพ่นนะตามต้นไม้ นะ จะฉีดพ่นเพื่อเร่งการเจริญเติบโตก็ได้นะหรือจะฉีดพ่น ขับไล่แมลงก็ได้ นะคะ นะอัตราส่วนระยะเวลาที่ใช้นะนะระยะเวลาที่ใช้นะคะก็ถ้าเป็นการ ฉีดพ่นนะเพื่อเป็นการ บำรุงใบอะไรต่างๆนะบำรุงต้นไม้อะไรอย่างเงี้ยนะก็ ห้าวันถึงเจ็ดวัน นะถ้าถ้าเป็นการขับไล่แมลงนะก็อาจจะต้องบ่อยหน่อยนะคะประมาณสาม สามวันครั้งนะสามวันครั้งเนาะ ประมาณนั้นนะการฉีดไล่ แมลงนะ นะคะแล้วก็ การฉีดพ่นเพื่อกำจัดแมลงนะเพื่อนๆนะถ้าเป็นไปได้นะก็ให้ทำช่วงที่มันไม่มีแสงแดดนะให้ทำช่วงที่ไม่มีแสงแดดนะ มันจะได้ผลดีกว่านะในเรื่องของการขับไล่แมลงนะ อ่ะ ก็ประมาณนี้แหละวันนี้ไม่ได้พาชมสวนเนาะเพราะว่ามันแดดจัดมากวันนี้นะคะแดดจัดมากนะแล้วก็ตอนเช้าอากาศก็เย็นมากเนาะพี่เสีย ออกไปถ่ายทำ ตรง หน้าบ้านไม่ได้เลยหน้าตึกไม่ได้เลยนะเพื่อนๆเย็นมากนะ โอเคก็ประมาณนี้เนาะ มาแชร์สูตรเด็ดเคล็ดลับให้เพื่อนๆนะได้ ทดลองแล้วก็เอาไปทำไปลองใช้ดูนะเพื่อนๆนะ ก็ ขอขอบคุณนะเพื่อนๆที่ติดตามรับชมคลิปของพี่ศรีรัตน์นะคะก็เอาไว้เจอกันในคลิปถัดไปนะคะบ๊ายบายค่ะ